ไปเยน็เยนไปเยน็นเถอะไปเย็นไปเย็นลราสับสับผงอ่อนหน่อย ่ค้ำนะไม่กกาไดม,มันะีนะเอาไม่ค้ำม,มากเลยซับเันะละเอียด <Okay. S 2> เยด็นไหม ก,ก็ทำดีลเลยอำก็ทำดีเลยเตยมเพื่องานงเือมีอย่างของเนี่ยไปเะยนี้แขยงเลไปยใส่บวกก็ได้ครับใสบวกล้างก็ไหรือว่าเ,รราเ,เี้ยล่งกินก็ไนี่นะวมล่งกลนครับกินนี่อะไรวันน่ไปอยงนัน<ะ>คือวันนี่ครับอันนี้ไม่ค้าเลยครับน

กิงจ้นนังไม้ก็ได้หมอกกันหน่อยนนะใหทซับค่ะ ก็ไม่รออะไรเลยทีลรตั้งดีนะฮะวัดวัดแชมนแล้วอ่ะไปดูครับไม่ได้คืนองใส่ก็มาได้ทำพยยานนี่ เดี๋ยวพ่อจไปตอนตอนที่โคเนี่ยนะแล้วก็อมองมาตัน้งมันเด็กดน,นะเนาะคนก่อนคนเข้ากันมาดีไหมเนี่ยแค็ง หยัยกหักมาจ้างปรยชนมากเลยน้องจังพใส่พักกีนั่งมาฟัง่ไป่อนฟางไเ้อันถ่อมอนสุดท้ายพมรับในเองนี่ช,นชัวร์ค่ะใส่พมีพักกี้ลงกว่านี่ เฮ้ยครับเฮ้ยครับฮว่วเาเกี่ยวกับในก็อย่าลืมกดไ like, ลค์กดแชร์บันทึกนะครับ